เวทีเพิ่นอันนี้เวทีเฮาได้นี่
บ่
เออ
นี่ละนี่ละค่ะว่าเป็นอย่างได้ค่ะพี่น้อง เอามาให้เบิ่งหลายคนสงสัยมันแยกกันเฮ็ดงานมันเฮ็ดงานจังไดกันสะเด้ก็เลยตั้งเวทีข้างเลยมื้อนี้
อ่า
เอาเวทีเจ้าของมาพร้อมเพราะว่าเพื่อทางนั้นท่านเจ้าภาพรู้ว่าจากหลายๆงานที่เพิ่นขี้ขลาดหาเวทีเครื่องเสียงก็สามารถติดต่อผ่านทางคุณนิวนะคะผู้จัดการคุณนิวได้เช่นเดียวกัน แล้วก็ถือว่าเป็นผู้จัดการแล้วก็ผู้รับคิวงานเดียวกันกับหมอลำใจเกินร้อยได้เช่นเดียวกันนะคะ
ครับ
สวัสดีอย่างเป็นทางการพวกเราอรดีแบนแอนอรดีค่ะ
สวัสดีครับ
มือนี้พิเศษปิดฤดูกาลหมอลำใจเกินร้อย เล่นไปเลย5 ชั่วโมง
อ้าว5 ชั่วโมงเลยเหรอ
อยู่ไหม เอา
ดูหน้าตานักดนตรีแต่ละคนก่อน
บ่อยากเฮ็ดงานบ่ อ๋ออยากอยู่ปกติแล้วนะคะแอนอรดีแสดงอยู่ประมาณ2 ชั่วโมงต่องานหนึ่งค่ะพี่น้องมือหนึ่งมีงานหนึ่งสองงานนี่ก็แล้วแต่นะคะเพราะว่ารับหลายกว่านั้นบ่ได้เท่าแล้ว เท่าแล้วบ่ไหวบ่ไหวแมนค่ะ อันนี้ก็คือเป็นรูปแบบของคอนเสิร์ตของแอนอรดีที่แอนไปได้ไปแสดงอยู่ทั้งทั่วประเทศของประเทศไทยเลยก็ว่าได้นอกจากพี่น้องคนอีสานแล้วก็ยังมีพี่น้องภาคกลางภาคเหนือภาคใต้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะที่เราจะเดินทางไปมอบความสุขนะคะวันนี้เดินทางมาพร้อมกับพี่ๆนักดนตรีด้านหลังเลยของอรดีแบนด์7ประจันบาน
ใช่แล้วครับผม
โอ้ผู้เป็นแก้มแดงสีอองตองแองแตงดีแท้มือนี้ ผิดปกติเลย เรื่องว่าปกติก็เป็นทั้งสี่อยู่แล้วอ๋อ
เป็นหน้าที่แหละครับผมปกติ
ข้างๆน้องเวฟนวพลค่ะ
สวัสดีครับ
หนุ่มน้อยหน้าโมจากอำเภอลำปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์นะคะในช่วงนี้อรดีแบนด์ขออนุญาตเหมาช่วงเวลาจากหมอลำใจเกินร้อยมามอบความสนุกสนานให้กับทุกท่านได้ รับชมแล้วก็ได้เต้นกันยังมีความสุขเพราะว่ามือนี้เป็นมือพิเศษปิดฤดูกาลค่ะบ่มีอย่างมาฝากต่อจากข้อมูลข้อมูลกับพวกเราอรดีแบนด์ค่ะ และก็มาพร้อมกับ6สาวดาวยั่ว โอ้ยวันนี้ทรงผมหยังเนี่ย
คือจังเสาอากาศเลย
มันคือหวยหยังนี่แหม่ ข้างบอกข้างพาด คนเมาฟังครั้งใด ใจ คิดถึง หนุ่มได้นอส่งเสียงซอ มาเคล้า คลึง เอาดีๆนะห้องมือบ้านยาบ้านยา ใครคนหนึ่งโตลงมน คนสี ซอ ขออนุญาตใส่เครื่องฟังไฟได้ได้เด้อ บ่ได้เอามานะ ด้านหลังขอมือหน่อย เอา อ่อนอีละอีอ่อนอ่อนลงบนเสียงซอละเมื่อได้ฟังยามใด อ่อนอ่อนละเสียงซอบาดใจ จากแฟนผู้ใดพัดสีซอตามคน อยากเดละอยากมาเห็นหน้าคนคอยคอยหาอยากเห็นดวงตาคม แววแต่เสียงอาสีซอปากลม แววแต่เสียงอาสีซอปากลมอยากพออยากชมละคือสิเป็นบุญ คุณตา ขอเสียงสาวบริสุทธิ์หน่อยค่ะ
ป๋า
ปาด
อย่าว่าเขาไป
รุ่นนี้ยังบริสุทธิ์อยู่
ไม่
จัดแถว ซ้ายหัน ยกแขนข้างซ้ายขึ้นมา ข้างขวา แล้วแต่จะกำหรือไม่กำก็แล้วแต่
เอาตัดสลัดเลย
คนคอยท่าเขาต้องมนเด้อพี่คนคอยท่าเขาต้องมนเด้อพี่ก็ได้นั่งคอยดีก็ขออายเข้ามาเหมือนอย่างว่าดอกงานใจอ้ายสั่งมาเป็นลมแล้วบอกกับซอยเจ้าสาวในบ้านก็ตือกันน้องพี่สาวในบ้านก็ตือกันน้องพี่สักคู่สองปีก็ซออายบ่ดังหรือใจตั้งใจเปลี่ยนเพลงนางอยากมาเป็นหลักเย็นคู่กับซออายลงหัวใจละอ่อนนี่อ่อน ตาอ่อนสอนละอ่อนอีอ่อนอีสับสายไล่หาวแท้พี่ สับสายไล่หาวแท้พี่จังแม่นอายสีหวานดีแท้นอ สอเอ้ยน้องลงวันเสียงเจ้าอยากได้อยากเอามาเป็นเจ้าของแท้นอ เอาคนสีมาเป็นเคยพอ เอาคนสีมาเป็นเคยพอเอามาไว้อ่อนอ่อนละสีซอ ลำลอน จัดแถว